คิลเลอร์ หัวเด็กคนนี้
เงินงาน
นี่มัน
มาชนครับเกมที่1 The Bank เปิดเกมนะ
วันนี้ไอ้หน้าใครมันจะ แพ้
เด็กกลับมา
พี่กุ้งบวก10นะฮะนี่ครับ
ผู้ราคาก็อยู่ในขั้น ของโต๊ะไม่ได้เลยมือ
กุ้ง
อ๋อไทรอยด์เป็นพิษช่วงที่ผอมเรื่อยๆ วันนี้ใครจะมานอนหมายความว่าไงครับอธิบายทีครับอธิบายผมทีใครจะมานอน โต๊ะไหน BR สนุกเกอร์คลับนะครับถนนกาญจนาภิเษกบางแค
กำลังไม่อยู่ตกลูก รู้เลยเรียนหาย หมดแรง ตาเธอกว้าง ได้แบบ จำ
บ้านใครบ้านพี่กุ้งครับ ต่อชมพูมีผลมากไหมก็ถ้าได้เข้าเบรกมีผลมากนะ
อะไร
ถ้ามือรองได้ตบก็มีผลมากครับ
จะตั้งกล้องให้คนเดินได้ยังไง
น่าดี แบงค์ไม่ได้เล่นนานแล้วนะตัวนี้
ได้แต่ก็
ชมพูนับ2ตลอดนะครับ ทุกครั้ง ที่พี่กุ้งตบนะ ชมพูมีค่าเท่ากับ2
มั่น
แทงกับเดือน
มั่น
ไม่
แดงข้างชิงไหวไหมไม่ไหวก็มีลูก ซ้ายสุดที่หลุมขวามือ เขาต่อเฉพาะกุ้งตบนะครับอย่างอื่นก็เหมือนเดิมครับปกติครับอย่าไปคิดอะไรเยอะครับ กุ้งตบนับ2เท่านั้น ฟาวเฟอร์อะไรเหมือนเดิมหมดครับ ชมพูหลุมกลางนี่ซ้อมจนเป็นร่องแล้วนะเมื่อกี้ผมมาตั้งแต่ตั้งกล้องนะ ยังอยู่กับชมพูนะ จุงแดงมากินสวยงามครับ นี่ชมพูล้วนๆนะ ลูกนี้ต้องดำแล้ว คือดำหาแดงง่ายกว่านะ โอ้ยังเลือกชมพูอยู่ครับยังเลือกชมพูอยู่นะครับ และไม่พลาดเลยนะ3ชมพูนะครับ ได้ไป3ชมพูนะครับ9กับมามี5นะครับ อันนั้นมันแดงแก่นะแบงค์
กุ้งได้หนึ่งเป็นหก
กิ๊กกักหลุมกลางเขียวช่วยไหมแต่แบงค์ยังมีเขียวช่วยอยู่นะ ฟาวชมพูเขาเสีย2เขาต่อลูกตบแล้วครับพูดง่ายๆครับ
ฟาวเสียสอง
ลูกนี้เห็นนะครับ แบงค์ไม่เอานะล่อๆเลยนะล่อๆพี่กุ้งเลยนะพี่กุ้งบอกเดี๋ยวก็ตบลงมาเลยนะ อ้าว แล้วขาวมาได้ชมพูอีกไหมเนี่ย ได้ชมพูอีกนะ เชื่องจริงๆครับชมพูซ้อมจนเป็นร่องแล้วนะ
สาม กุ้งได้สามเป็นเจ็ด
เราเห็นด้วยนะครับนี่ สวัสดีครับทุกท่าน
ฟาวเสียสอง กุ้งมีเก้า
นี่โดนชมพูไป4ชุดนะ4 32แล้วมาตั้งเหลืองให้อีกครับ บนโต๊ะของแบงค์เหลือ7แต่ของกุ้งเหลือ8นะครับนี่
หนึ่ง
ขาวเบาได้เบา มีกุ้ง50กว่าแล้วครับ โถดำโฟนกับสีนินนะครับพวกนี้นะครับ ออกกักนะ หนานะครับ นับ2นะชมพูนับ2
เหลือ10ไง
กลางอากาศแล้วแบงค์อย่างนี้ได้เช็ดครับใช้เล็ดเช็ดชมพู ฟาวก็เสียแค่2ครับเขาต่อลูกตบครับ เมื่อกี้กุ้งก็ฟาวนะครับแทงชมพูมิดก็เสียแค่2ครับ ไม่มีอะไรเลยครับง่ายๆครับต่อตบชมพูนับ2เท่านั้นเองครับอย่างอื่นเล่นไปปกติเลยครับ แบงค์ฟาวชมพูก็ปกติครับเคยฟาวเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับต่อเฉพาะลูกตบครับง่ายๆ วัน147 V1 นะ โต๊ะไหนโต๊ะที่โต๊ะดำชนครับ พนัสนิคมนะครับ สีนินพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ น้ำหนัก สมกับเป็นเจ้าบ้านนะ อ้าวโมงไปอยู่ยังไงน้ำหนัก ก็ยังโอเคครับ สีนินกับโฟนครับโฟนต่อให้ครับโฟนต่อให้ แขนพี่กุ้งนี่สั่นดิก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 นะ อ้าว รอแล้วจะแทงดำเหน็บชิ่งนะ พี่เคพี่กุ้งเลยครับ บางไปแล้ว เจ้าบ้านยังกันไม่โดนเหลี่ยมเลยนะ ลดเปอร์เซ็นต์ไปหน่อยครับแบงค์
สองเหลือแปด
เหลือ8นะ เกมที่1ครับกุ้งสุพรรณ นำ800คะแนนนะครับคู่นี้ตกลงกัน15เกมนะยอมกันได้ที่ 5,000 คะแนนนะ